จงตามเรามา สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม ไม่มีอาวุธใดที่ประกอบขึ้นรุกรานเจ้าจะจำเริญได้ หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ตั้งแต่เด็กโจเซฟเผชิญคนวิพากษ์วิจารณ์ แม้กระทั่งศัตรู ขณะที่ท่านพยายามทำงานของพระผู้เป็นเจ้า แต่สิ่งที่หนักหนาสาหัสกับท่านเป็นพิเศษ คือตอนปลายปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อเอสราบูธเริ่มตำหนิศาสนจักรต่อหน้าสาธารณชน เนื่องจากกรณีนี้ คนที่วิพากษ์วิจารณ์คืออดีตผู้เชื่อเอสรา เคยเห็นโจเซฟใช้อำนาจของพระผู้เป็นเจ้ารักษาหญิงคนหนึ่ง โจเซฟเคยชวนเขาไปสำรวจแผ่นดินไซอันครั้งแรกในมิสซูรี แต่เขาสูญเสียศรัทธานับแต่นั้น และตีพิมพ์จดหมายออกมาเป็นชุดๆ ในหนังสือพิมพ์โอไฮโอ เพื่อพยายามทำให้ศาสดาพยากรณ์เสื่อมเสียชื่อเสียง และดูเหมือนความพยายามของเขาได้ผล เพราะความรู้สึกไม่เป็นมิตรเกิดขึ้นกับศาสนจักรในละแวกนั้น ผู้เชื่อทั้งหลายควรทำเช่นไรในกรณีแบบนี้ แม้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับทุกสถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่าบ่อยครั้ง รวมทั้งกรณีนี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ที่คำตอบส่วนหนึ่งของพระเจ้าคือประกาศความจริงและแก้ไขความเท็จโดยประกาศพระกิตติคุณ ใช่ งานของพระเจ้าจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เสมอ แต่สุดท้ายแล้วไม่มีอาวุธใดที่ประกอบขึ้นรุกรานจะจำเริญได้แนวคิดสำหรับการเรียนรู้ที่บ้านและที่โบสถ์ หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบเอ็ด พระวิญญาณจะทรงนำทางฉัน เมื่อฉันประกาศพระกิตติคุณของพระผู้ช่วยให้รอด อาจเป็นเรื่องน่าหนักใจเมื่อผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ หรือเยาะเย้ยศรัทธาของท่านในพระผู้ช่วยให้รอด พระกิตติคุณของพระองค์ หรือศาสนจักรของพระองค์ เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นท่านจะทำอย่างไร เรื่องคล้ายกันนี้เกิดขึ้นในโอไฮโอในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด พระเจ้าตรัสสั่งให้โจเซฟสมิธและซิดนีย์ริกดันทำสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในหลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบเอ็ด ท่านอาจเขียนคำแนะนำที่พระเจ้าประทานแก่พวกเขา และพรที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค เจ็ดสิบเอ็ด รวมหัวบทอ่านว่า การเปิดเผยที่ประทานแก่โจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ และซิดนีย์ ริกดัน ที่ไฮรัม รัฐโอไฮโอ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ท่านศาสดาพยากรณ์ดำเนินงานแปลพระคัมภีร์ไบเบิลต่อไป โดยมีซิดนีย์ ริกดันเป็นผู้จดคำแปลของท่าน จนได้รับการเปิดเผยนี้ ซึ่งในเวลานั้นหยุดทำงานนี้ไว้ชั่วคราว เพื่อพวกเขาจะสามารถทำให้คำแนะนำในนี้เกิดสัมฤทธิผล พี่น้องชายทั้งสองคนต้องออกไปสั่งสอนเพื่อบรรเทาความรู้สึกไม่เป็นมิตรที่เกิดกับศาสนจักร อันเป็นเหตุจากการตีพิมพ์บทความหนังสือพิมพ์โดยเอสรา บูธซึ่งละทิ้งความเชื่อไปแล้ว ข้อ หนึ่งถึงสี่ พระเจ้าทรงส่งโจเซฟ สมิธและซิดนีย์ ริกดันออกไปประกาศพระกิตติคุณ ข้อ ห้าถึงสิบเอ็ด ศัตรูของวิสุทธิชนจะถูกกำราบ ดูเถิดพระเจ้าตรัสดังนี้กับเจ้าผู้รับใช้ของเราโจเซฟ สมิธ จูเนียร์ และซิดนีย์ ริกดัน ว่าถึงเวลาโดยแท้แล้วที่เราเห็นว่าจำเป็นและสมควรที่เจ้าจะอ้าปากของเจ้าในการประกาศกิตติคุณของเรา เรื่องของอาณาจักร โดยอธิบายความลี้ลับในนั้นจากพระคัมภีร์ ตามส่วนนั้นของพระวิญญาณและอำนาจซึ่งจะให้เจ้าแม้ดังที่เราประสงค์ ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า จงประกาศต่อโลกในภูมิภาคต่างๆโดยรอบ และในศาสนจักรด้วย ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แม้จนกว่าจะทำให้เป็นที่รู้แก่เจ้า ตามจริงแล้วนี่เป็นพันธกิจช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเราให้แก่เจ้า ดังนั้นเจ้าจงทำงานในสวนองุ่นของเรา จงเรียกหาผู้อยู่อาศัยของแผ่นดินโลก และกล่าวคำพยาน และเตรียมทางให้พระบัญญัติและการเปิดเผยซึ่งจะมา บัดนี้ดูเถิด นี่คือปัญญา ผู้ใดที่อ่านก็ให้เขาพึงเข้าใจและรับด้วย เพราะแก่คนที่รับก็จะให้มากมายยิ่งขึ้น แม้อำนาจ ดังนั้นจงกำราบศัตรูของเจ้า เรียกหาพวกเขาให้พบเจ้า ทั้งในที่สาธารณะและในที่ระโหฐาน และตราบเท่าที่เจ้าซื่อสัตย์ ความละอายของพวกเขาจะแสดงให้ประจักษ์ ดังนั้นให้พวกเขาหาข้อโต้แย้งของตนมาหักล้างพระเจ้า ตามจริงแล้วพระเจ้าตรัสกับเจ้าดังนี้ ไม่มีอาวุธใดที่ประกอบขึ้นรุกรานเจ้าจะจำเริญได้ และหากมนุษย์คนใดขึ้นเสียงเถียงเจ้า เขาจะถูกกำราบในเวลาอันเหมาะสมของเราเอง ดังนั้นจงรักษาบัญญัติของเรา สิ่งเหล่านั้นจริงและเป็นสัจจะ แม้เป็นดังนั้น เอเมน นอกจากศึกษาภาค เจ็ดสิบเอ็ด ท่านอาจสำรวจวิธีที่พระผู้ช่วยให้รอด ทรงโต้ตอบคำวิพากษ์วิจารณ์ ระหว่างการปฏิบัติศาสนกิจ ขณะทรงเป็นมันไต ต่อไปนี้เป็นตัวอย่าง มัทธิว ยี่สิบสอง ข้อ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง ซึ่งอ่านว่า ขณะนั้นพวกฟาริสีก็ไปและปรึกษากันหาทางทำให้พระองค์ทรงติดกับดักด้วยคำพูด จึงใช้บรรดาศิษย์ของตนกับพวกเฮโรดไปทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์ สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริงโดยไม่ได้เอาใจใคร เพราะท่านไม่ได้เห็นแก่หน้าใคร เพราะฉะนั้นขอโปรดให้เราทราบว่าท่านคิดอย่างไร การส่งสวยให้แก่ซีซ่านั้นควรหรือไม่ พระเยซูทรงทราบเจตนาร้ายของพวกเขาจึงตรัสว่า คนหน้าซื่อใจคด พวกท่านมาทดลองเราทำไม จงเอาเงินที่จะเสียสวยนั้นมาให้เราดู เขาจึงเอาเดนาริอันเหรียญหนึ่งถวายพระองค์ พระองค์ตรัสถามว่า รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร พวกเขาทูลว่าของซีซ่า แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า เพราะฉะนั้นของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า เมื่อได้ฟังแล้วพวกเขาก็ประหลาดใจ จึงละพระองค์ไว้และกลับไป และอ่านเพิ่มเติมอีกในยอห์นสิบ ข้อ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด ซึ่งอ่านว่า ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติพระราชกิจของพระบิดาของเรา ก็อย่าวางใจเราเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติพระราชกิจนั้น แม้ว่าท่านไม่วางใจในเรา ก็จงวางใจในพระราชกิจเหล่านั้นเถิด เพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่าพระบิดาทรงอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา ท่านเรียนรู้อะไรจากพระองค์ ท่านได้ข้อคิดเพิ่มเติมอะไรบ้าง จากมัทธิว สิบแปด ข้อ สิบห้า ซึ่งอ่านว่า หากพี่น้องของท่านคนหนึ่งทำผิดต่อท่าน จงไปหาและชี้ความผิดต่อเขาสองต่อสองเท่านั้น ถ้าเขาฟังท่าน ท่านจะได้พี่น้องคืนมา และในเอเฟซัส สี่ ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง ซึ่งอ่านว่า จงเอาความขมขื่น ความฉุนเฉียว ความโกรธ การทุ่มเถียง การพูดจาดูหมิ่น รวมทั้งการร้ายทุกอย่าง ออกไปจากพวกท่าน แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ และอ่านใน สอง ทิโมธี สาม ข้อ สิบสอง ซึ่งอ่านว่า แท้จริงทุกคนที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตตามทางพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกข่มเหง และอ่านเพิ่มเติมอีกจากยากอบ หนึ่ง ข้อ สิบเก้า ซึ่งอ่านว่า พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงเข้าใจในเรื่องนี้ คือให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ พระดำริของพระองค์จะประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ที่ท่านเผชิญในปัจจุบันได้อย่างไร ท่านอาจคิดหาวิธีแก้ไขความเท็จอย่างสันติด้วยคำพูดของท่านเอง ตัวอย่างเช่น ท่านอาจเริ่มโดยแสดงความเคารพต่อทัศนะของอีกฝ่าย จากนั้นท่านอาจแบ่งปันสิ่งที่ท่านเชื่อเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์และคำสอนของพระองค์ในวิธีที่อ่อนน้อมถ่อมตนและอ่อนโยน เพื่อเตรียมรับโอกาสเหล่านี้ ท่านอาจฝึกวิธีนี้กับเพื่อนหรือสมาชิกครอบครัว ดู ดันลิน เอช โอ๊กส์ รักผู้อื่นและอยู่ร่วมกับผู้ที่แตกต่าง จากเลียโฮนาพฤศจิกายน สองพันสิบสี่ หน้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ยอร์ก เคลบิงกอต การเป็นสานุศิษย์ผู้องอาจในยุคสุดท้าย จากเลียโฮนาพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบ ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสอง พระเจ้าทรงอวยพรฉันผ่านการปฏิบัติศาสนกิจของผู้นำอย่างอธิการ เมื่อนูเวล เค วิทนีย์ได้รับเรียกให้รับใช้เป็นอธิการ หน้าที่ของเขาต่างเล็กน้อยจากหน้าที่ของอธิการสมัยนี้ ตัวอย่างเช่น อธิการวิทนีย์ควบคุมดูแลการอุทิศถวายทรัพย์สินและการอนุญาตให้ตั้งรกรากในแผ่นดินไซอันในมิสซูรี แต่เมื่อท่านอ่านเกี่ยวกับการเรียกของเขาในหลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสอง ท่านอาจสังเกตเห็นความเชื่อมโยงบางอย่างกับสิ่งที่อธิการทำในปัจจุบัน ถ้าไม่ระบุชัด แต่อย่างน้อยก็ในเจตนารมณ์ของหน้าที่ ตัวอย่างเช่น ท่านรายงานเรื่องราวต่ออธิการของท่านในด้านใด ในสมัยของเรา คลังของพระเจ้าประกอบด้วยการบริจาค การรับใช้ และพรสวรรค์ของสมาชิกวอร์ด ท่านจะมีส่วนช่วยคลังของพระองค์ได้อย่างไร พระเจ้าทรงอวยพรท่านและครอบครัวผ่านการรับใช้ของอธิการอย่างไร ดูเควนทิน แอล คุก อธิการผู้เลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้า จากเลียโฮนาพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หน้า ห้าสิบหก ถึง หกสิบ ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสาม ฉันมีโอกาสมากมายที่จะแบ่งปันพระกิตติคุณของพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อโจเซฟ สมิธและซิดนีย์ ริกดันกลับจากงานมอบหมายผู้สอนศาสนา พระเจ้าตรัสสั่งให้พวกท่านแปลพระคัมภีร์ไบเบิลต่อไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงต้องการให้พวกท่านหยุดแบ่งปันพระกิตติคุณ ท้ายที่สุดแล้ว นั่นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสานุศิษย์ ขณะที่ท่านอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสาม พึงพิจารณาว่าท่านจะทำให้การสั่งสอนพระกิตติคุณเป็นส่วนที่ปฏิบัติได้ หรือเกิดขึ้นจริงอย่างต่อเนื่องในชีวิตท่านท่ามกลางหน้าที่รับผิดชอบอื่นของท่านได้อย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสาม อ่านว่า เพราะตามจริงแล้วพระเจ้าตรัสดังนี้ เราเห็นสมควรว่าพวกเขาควรสั่งสอนกิตติคุณต่อไป และในการแนะนำหน่วยต่างๆของศาสนจักรในภูมิภาคโดยรอบ จนกว่าจะถึงการประชุมใหญ่ และจากนั้นดูเถิดจะทำให้มันเป็นที่รู้แก่พวกเขา โดยเสียงของที่ประชุม พันธกิจหลายอย่างของพวกเขา บัดนี้ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า โจเซฟ สมิธ จูเนียร์ และซิดนีย์ ริกดัน ผู้รับใช้ของเรา พระเจ้าตรัส มันจำเป็นต้องแปลอีก และตราบเท่าที่ปฏิบัติได้ ต้องสั่งสอนในภูมิภาคต่างๆโดยรอบ จนกว่าจะถึงการประชุมใหญ่ และหลังจากนั้นจำเป็นต้องดำเนินงานแปลต่อไปจนกว่าจะเสร็จ และในสิ่งนี้เป็นแบบฉบับแก่เอลเดอร์จนรับความรู้เพิ่มเติม แม้ดังที่เขียนไว้ บัดนี้เราไม่ให้เจ้าอีกในเวลานี้ จงคาดเอวเจ้าไว้ และจงมีสติ แม้เป็นดังนั้น เอเมน หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบหก ทำงานด้วยสุดกำลังของเจ้าโดยประกาศความจริง การเปิดเผยในภาค เจ็ดสิบห้า กล่าวถึงผู้ที่ให้ชื่อพวกเขาเพื่อออกไปประกาศพระกิตติคุณของพระผู้ช่วยให้รอด วิธีหนึ่งที่จะศึกษาการเปิดเผยนี้ คือเขียนสองรายการ หนึ่ง วิธีแบ่งปันพระกิตติคุณอย่างมีประสิทธิภาพ และ สอง วิธีที่พระเจ้าทรงอวยพรและสนับสนุนเราเมื่อเราแบ่งปันพระกิตติคุณ ท่านคิดว่า ชักช้าหรือเกียจคร้านในการแบ่งปันพระกิตติคุณหมายความว่าอย่างไร การทำงานด้วยสุดกำลังของเจ้าเป็นอย่างไร ดู ข้าจะไปที่พระองค์บัญชา เพลงสวดบทเพลงที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ด้วย แนวคิดสำหรับการสอนเด็ก หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบเอ็ด ฉันสามารถปกป้องความจริงโดยแบ่งปันประจักษ์พยานของฉัน ท่านสามารถใช้หัวบทของหลักคำสอนและพันธสัญญาภาค เจ็ดสิบเอ็ด หรือบทที่ ยี่สิบห้า โจเซฟ สมิธ และซิดนีย์ ริกดัน ไปเป็นผู้สอนศาสนา ในเรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา หน้า เก้าสิบหก หรือวิดีทัศน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในคลังค้นคว้าพระกิตติคุณ เพื่อสอนเด็กเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ทำให้เกิดภาค เจ็ดสิบเอ็ด จากนั้นช่วยให้เด็กค้นพบในข้อหนึ่งว่าพระเจ้าทรงต้องการให้โจเซฟและซิดนีย์ทำอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกไม่เป็นมิตรต่อศาสนจักร พระองค์ตรัสว่าจะทรงช่วยพวกท่านอย่างไร เราจะเป็นเหมือนโจเซฟกับซิดนีย์ได้อย่างไร ท่านอาจร้องเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กแน่วแน่ต่อพระผู้ช่วยให้รอด เช่น ยืนหยัดความถูกต้อง หนังสือเพลงสำหรับเด็กหน้า แปดสิบเอ็ด ช่วยเด็กฝึกแบ่งปันสิ่งที่พวกเขารู้เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสอง ข้อ สอง พระเจ้าทรงเรียกอธิการมาช่วยฉัน การอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสอง ข้อ สอง ด้วยกัน จะสร้างโอกาสให้พูดคุยกันว่า เหตุใดพระเจ้าจึงประทานอธิการแก่เรา ดูบทที่ สิบเจ็ด อธิการคนแรกของศาสนจักร ในเรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา หน้า หกสิบสี่ถึงหกสิบหก หรือวิดีทัศน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในคลังค้นคว้าพระกิตติคุณ ท่านและเด็กอาจหารูปภาพหรือสิ่งของที่แสดงถึงความรับผิดชอบของอธิการ ภาพและหน้ากิจกรรมที่อยู่ท้ายโครงร่างนี้มีแนวคิดบางอย่าง จากนั้นท่านอาจพูดคุยร่วมกันเกี่ยวกับอธิการที่ท่านรู้จัก และวิธีที่พระเจ้าทรงอวยพรครอบครัวท่านผ่านการรับใช้ของเขา หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบสอง ข้อ สอง อ่านว่า เพราะตามจริงแล้วพระเจ้าตรัสดังนี้ เราเห็นสมควรที่จะกำหนดอธิการให้แก่พวกเจ้า หรือจากพวกเจ้า ให้แก่หน่วยของศาสนจักรในสวนองุ่นสวนนี้ของพระเจ้า หลักคำสอนและพันธสัญญา เจ็ดสิบห้า ข้อ สาม ฉันจะพยายามสุดความสามารถเพื่อพระเจ้า เพื่อพูดถึงความแตกต่างระหว่างเกียจคร้านกับทำงานด้วยสุดกำลังของเรา ท่านอาจเลือกการรับใช้หรืองานบ้านบางอย่าง และเชื้อเชิญให้เด็กสาธิตการทำอย่างเกียจคร้าน และจากนั้นทำโดยสุดกำลังของพวกเขา ขณะที่ท่านอ่านทั้งไม่เกียจคร้าน ในหลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ เจ็ดสิบห้า ข้อ สาม เด็กอาจแสดงวิธีการทำงานบ้านอย่างเกียจคร้าน เมื่อท่านอ่านแต่ทำงานด้วยสุดกำลังของท่าน พวกเขาอาจแสดงวิธีการทำงานหนัก เหตุใดจึงสำคัญที่เราจะทำสุดความสามารถเมื่อรับใช้พระเจ้า ในข่าวสารเรื่องหลักธรรมสองข้อสำหรับเศรษฐกิจ ในเลียโฮนาพฤศจิกายน สองพันเก้า หน้า หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ประธานดีเทอร์ เอฟ อุกดอฟ เล่าสองเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน ท่านอาจแบ่งปันกับเด็กและพูดคุยกันถึงความรู้สึกของเราเมื่อรู้ว่าเราได้ทำงานหนักและทำสุดความสามารถแล้ว